สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการนะครับในการดูภาพนิ่งนะครับให้เป็นภาพ 3 มิติ เอ๊ะ มันจะดูได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองสอนกันนะครับผม เขาเรียกอีกอย่างว่าการดูภาพแบบ 3D eye crossing นะครับ ก็คือการดูภาพแบบไขว้ตาดูนั่นเอง หรือว่าเหล่ตาดูนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันดีกว่านะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราก็ต้องนั่งตัวตรงนะครับ นั่งให้ตรงกับหน้าจอนะครับ ห่างประมาณ 1 ช่วงแขนนะครับ ห่างออกมาหน่อยนึงนะครับผม ขั้นตอนที่2นะครับ ก็ให้เริ่มทำตาเหล่นะครับ หรือว่าการมองแบบไขว้ตานั่นเอง ก็คือไขว้ตาดูนะครับ เหล่ตา อาจจะเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายไหมเอ่ย เหล่ตาเนาะ ใช้คำว่าเหล่ตาดีกว่าเนาะครับ ขณะที่เหล่ตานะครับ เราก็กระพริบตาบ่อยๆสักหน่อยนะครับ สักประมาณ 2 ครั้งต่อวินาทีก็ได้นะครับ เพื่อให้สังเกตภาพได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หรือมันจะช่วยเราเมื่อยตาน้อยลงด้วยนะครับผม ทีนี้เราลองมาดูภาพกันดีกว่านะ ลองมาฝึกดูกันในภาพแรกกันนะครับ อันนี้เป็นภาพต้นไม้นั่นเอง ทีนี้เราลองนั่งตัวตรงนะครับ ห่างจากหน้าจอประมาณ 1 ช่วงแขนนะครับ ลองดูนะครับ จากนั้นทำการเหล่ตานะครับ ให้ภาพทั้งสองภาพเนี่ยมันแยกออกมาแล้วก็มารวมกันตรงกลางนะครับ ก็คือไขว้ตาดูนั่นเอง ลองเหล่ตาดูนะครับผม เราจะเห็นเหมือนว่าเลข 3D เนี่ย 3 มิติของเราเนี่ย มันเหมือนมีมิติขึ้นมาเห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับ พยายามโฟกัสให้ชัดนะครับ เหล่ตาแล้วก็ให้ภาพมันมารวมโฟกัสกันที่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับผม เป็นมิติเลยเห็นไหมครับ เหมือนเลข 3 มันทะลุออกมาจากหน้าจอนะครับ ต้นไม้ด้านหลังนะครับ ก็มีมิติอยู่บ้างเห็นไหมครับ อันนี้เป็นภาพแรกนะครับ ลองดูนะครับ ลองกระพริบตาดูก็ได้นะครับ เพื่อจะให้เมื่อยน้อยลงหรือสังเกตภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองดูภาพที่2กัน นี่เป็นภาพดอกไม้นะครับ ลองเหล่ตาดูนะครับผม ดอกไม้ก็จะมีมิติออกมาเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถพอสคลิปได้นะครับ ลองหยุดดูนะครับผม เผื่อผมเปลี่ยนภาพนะครับ ลองพอสคลิป ลองหยุดคลิปดูก่อนก็ได้นะครับผม ภาพดอกไม้ เป็นมิติสวยงามเลยนะครับ ถ้าใครดูเป็นนะ ถ้าใครเหล่ตาดูไม่ได้อาจจะไม่ค่อยได้นะครับผม <laughs> เรามาดูภาพต่อไปกัน นี่เป็นภาพทรงมีมิติไหมครับ ลองดูเหล่ตาดูครับ ภาพต่อไปครับ ลองพอสคลิปได้ครับ ลองพอสคลิปได้ อันนี้ภาพ ตั๊กแตน ลองพอสคลิปได้ครับ ยืนอยู่บน ผิวหนังมนุษย์นะครับ มือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นภาพเด็ก เล่นเทควันโดหรือคาราเต้สักอย่างหนึ่งนะครับ ภาพหมัดมันก็จะทะลุออกมาจากหน้าจอนะครับ ลองเหลตาดูนะครับผม อันนี้เป็นภาพ อะไรเอ่ย เป็นภาพตึกที่พักนะครับ สังเกตดีๆนะครับผม ภาพก็จะเป็นมิติออกมาเลยนะครับ เจ้าตัวที่นั่งนะครับ ตัวตึกอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพ วิวบรรยากาศในเมืองชุมชนนะครับผม จะเห็นว่าภาพคนภาพเสาไฟ ตัวตึกอาคารนะครับ ก็จะมี มิติออกมาเลยทีเดียว นะครับ ภาพต่อไปครับ ลองพอสคลิปได้นะฮะ นี่เป็นภาพ มีมิติทะลุเข้าไปเลยนะครับ ลองพอสคลิปหยุดได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาพต่อไปนะครับ นี่เป็นภาพดวงตาของ เรื่องอวตารนะครับ อวตารนั่นเอง ภาพต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าขนาดภาพมันใหญ่ไปนะครับ เราสามารถเลื่อนตัวให้ห่างออกมาอีกได้นะครับ แล้วแต่ขนาดของภาพด้วยนะครับ ถ้าภาพใหญ่ถ้าเรามองใกล้มากอาจจะมองลำบากนะครับ ให้เลื่อนตัวออกมาหน่อยนึง ขยับให้ห่างออกมานะครับ นี่ก็ ภาพ ตัวละครก็มีมิติออกมาเลยทีเดียวนะครับ ภาพสุดท้ายครับ เป็นภาพไดโนเสาร์นะครับ แหม่ เล็บ ทะลุออกมาเลยทีเดียว นะครับ มองภาพไขว้ตาดูนะครับผม ปากไดโนเสาร์อ้าเหมือนทะลุออกมาจากหน้าจอกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครมองได้นะครับ ทีนี้ถามว่า เจ้าภาพสองภาพพวกนี้ เวลาเรามองไขว้ตาดูแล้วเนี่ย มันออกมาเป็นมิติได้ยังไงนะครับ มันเหมือนเป็นลักษณะของการ มีความเหลื่อมของภาพนะครับ เอ๊ะ บางคนอาจจะถามว่าภาพมันคล้ายกันจังเลย ทำไมพอเหลตาออกมาดูแล้วเนี่ย ไขว้ตาดูแล้วเนี่ย ภาพมันถึงดูมีมิติออกมา ก็คือจริงๆมันมีลักษณะของความเหลื่อมของภาพกัน มันเหมือนจะเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่จริงๆตำแหน่งของภาพหรือตำแหน่งวัตถุอะไรบางอย่างเนี่ย มันมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ พอเรามองไขว้ตาออกมาแล้วเนี่ย มันเลยดูทำให้มีมิติออกมานะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ มันมี เลข3 เลข3 เลข 3D เนี่ย ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยนะครับ มันอยู่คนละตำแหน่งนะครับ มีความเหลื่อมของภาพกันอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ กระถางต้นไม้ด้วยนะครับ มุมมองความเหลื่อมกัน ดูดีๆนะครับว่า 3 เลข 3D เนี่ย ตำแหน่งมันอยู่กันคนละที่เห็นไหมครับ พอเรามองไขว้ตาออกมาดูแล้วเนี่ย มันมารวมซ้อนกันตรงกลางเนี่ย มันเลยดูทำให้มีมิติออกมานั่นเอง นะครับ ก็เจ้าตัวกระถางต้นไม้ เจ้าตัวต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ มันมีความเหลื่อมของภาพกันเล็กน้อย ตำแหน่งอะไรที่ ใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงดูตรงสายไฟตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กับเงาตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมมีช่องว่างนะครับ มีความเหลื่อมกัน เจ้าเลข3มิตินี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ มันไอภาพนี้ก็มาอยู่ทางด้านขวาหน่อยเห็นไหมครับ ภาพนี้เลข 3D ก็มาอยู่ทางด้านซ้ายของกระถางนิดนึง ขยับออกมามีความเหลื่อมกันนั่นเอง นะครับ ลองสังเกตดูได้นะครับ ในแต่ละภาพ มันเหมือนเป็นหลักการพื้นฐาน อย่างหนึ่งเหมือนเราดูหนังในโรงภาพยนตร์นะครับ ที่มันเป็นระบบ3มิตินั่นเอง สังเกตว่าภาพในโรงภาพยนตร์นะครับ มันจะเป็นภาพเบลอๆมีความเหลื่อมกัน ภาพซ้อนๆกันใช่ไหมครับ พอเราใส่แว่นเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหมือนไอ้เจ้าแว่นเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำหน้าที่ให้ภาพที่มันเหลื่อมซ้อนกันเนี่ย กลับมาเขาเรียกไง ซ้อนให้มันเป็นมิติออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> อันนี้ลองดูก่อนนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีความเหลื่อมกันเล็กน้อยเนี่ย อันนี้นะครับ ในดูสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มี อันนี้ใหญ่กว่านิดนึง อันนี้เล็กกว่านิดนึง สั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ ลองดูส่วนประกอบของมันได้ พอมองไขว้ตาดูแล้วเนี่ย มันก็เลยมีมิติออกมานั่นเอง นะครับ เนี่ยดวงดูได้นะครับ เนี่ยดูตรงเลขดูตรง เลข2กับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวอะไรเนี่ยเลข2หรือเปล่าตัว S หรือตัว D กับตัว D ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณบริเวณตรงนี้ครับ มีความเหลื่อมกันเห็นไหมฮะ ตำแหน่งมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ เรามาดูสังเกตภาพต่อไปกัน อันนี้ก็ลองดูนะครับ ว่ามันมีเหลื่อมล้ำกันตรงไหนนั่นเองนี่ดูช่องว่างระหว่างขาแมลงปอตรงนี้เห็นไหมครับ ภาพนี้ ช่องโหว่ เยอะกว่าตั้งเยอะเห็นไหมครับ ภาพนี้เล็กน้อยเห็นไหมครับ มันเหมือนเป็นการเหลื่อมกันของภาพนั่นเอง ตำแหน่งที่มัน ต่างกันเล็กน้อยนะครับ เหมือนจะใช่เหมือนจะเป๊ะ แต่มันไม่เท่ากันนะ มีความเหลื่อมกันเล็กน้อย นี่ก็เหมือนกันนะครับ ลองดูเนี่ยเห็นไหมครับ ดูหมัดกับคางของเด็กนะครับ ตำแหน่งหมัดที่ซ้อนคางอยู่นะครับ กับภาพนี้เห็นไหมครับ ตำแหน่งหมัด ต่างกันเห็นไหมครับ พอมองซ้อนกันแล้วมันก็เลยดูเหมือนมีทะลุออกมานั่นเอง ภาพดูทะลุออกมาเป็นมิตินะครับ เป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะครับ ของการดูหนังในโรงภาพยนตร์ เหมือนที่เราดูหนังระบบ 3 มิตินั่นเอง นะครับ เป็นพื้นฐาน นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ขาม้านั่งเอง ลองสังเกตดูได้ครับ ลองสังเกตดู มีความเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น วิธีการนะครับดูภาพนิ่งให้เป็นภาพ 3 มิตินั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถลองทดลองทำภาพ 3D เองก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ อย่างภาพนี้นะครับ ภาพนี้เหมือนเป็นภาพพื้นฐานที่เราลองฝึกทำกันได้เนาะลองถ่ายภาพอะไรที่มัน ตั้งดูแล้วมีความเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยดูก็ได้นะครับ พอเรามองไขว้ตาดูแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนมีมิติออกมานะครับ ลองใส่ตัวหนังสือให้มันอยู่คนละตำแหน่งให้มีความเหลื่อมกันนะครับ แต่ตำแหน่งใกล้เคียงกันนั่นเอง วางวัตถุให้มีความเหลื่อมล้ำกัน แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นภาพ 2 ภาพ แล้วเราก็ลองมองออกมาให้เป็นภาพ 3 มิตินะครับ ด้วยการเหล่ตามองนะครับ ให้ภาพมันแยกออกมาแล้วก็มารวมกันตรงกลาง เราพยายามโฟกัสภาพที่มันแยกออกมาแล้วมารวมกันตรงกลางเนี่ย ให้มันโฟกัสอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วมันจะดูออกมาเป็นภาพ 3 มิติเลยทีเดียวนะครับ และนี่นะครับก็เป็นวิธีการดูภาพ นิ่งนะครับ ให้เป็นภาพ 3 มิตินะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับผม ครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ